ครับสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมนายมณฑลแซ่ตรงนะครับผมหรือว่าเรียกจอสซี่ก็ได้นะครับผมอ่ะวันนี้เนี่ยผมได้ขึ้นม หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมดีใจมากตื่นเต้นมากแต่เสื้อยังเป็นม ห้า ก็ช่างมันนะผมไม่เป็นไรวันนี้เนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเด็กใหม่เด็กเก่าหน้าเก่าหน้าใหม่หรือยังไงก็ตามนะผมมาดูกันว่าโรงเรียนห้วยยอดเราในปีหกห้านี้นะผมเป็นยังไงกันบ้างนะผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็คงจะน่าเบื่อเพราะฉะนั้น ข้อเจอพิธีกรสาวสวยของผมอีกหนึ่งคนเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยนะคะ อยู่ชั้นม หก ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศร่วมกับอาตงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วค่ะ จุดหลักที่ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับการเข้าโรงเรียนมาจะเป็นป้อมยามค่ะ
ป้อมยามนั่นเองนะครับ ไปฮะ
โดยในป้อมยามนะคะ จะมีโรงยามรักษาความปลอดภัยอยู่ค่ะ
สุดหล่อนะครับผม นี่คนนี้นะครับผม
นี่
โอเคครับผม
แล้วก็ ก่อนจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่จุดวัดอุณหภูมิกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดวัดอุณหภูมินะคะ ใช้ได้จริงค่ะ
ครับผม
เช่นตอนนี้นะคะเนยมีอุณหภูมิ สามสิบหกจุดแปด องศาเซลเซียสนะคะ
แต่ดูของผมบ้างนะครับ
นี่
สามสิบเจ็ดจุดห้านะครับเออ
อู้ สงสัยอากาศร้อนเกินไปนะคะเพราะว่าวัดเอ
อากาศมันร้อนเกินไปครับผมมือผมร้อนนะฮะโอเค
ที เคกันมาแล้วใช่
เดี๋ยวรออีกข้างหนึ่ง อ้าวไม่ออก
เออใช่อากาศร้อนเกินไป
เออนี่นะผม มือฝั่งนี้นะผม
จุดที่พวกเราวัดอุณหภูมินะคะ จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์ละอองขนาดเล็กอยู่นะคะ นี่ เห็นไหมเออ นี่นะคะ
อ่าอ้าว <laughs> มือร้อน <laughs> โอเคไปกันต่อครับผมเนย
จุดถัดไปนะคะ ที่จะพาชมจะเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะคะโดย
ครับผม
นักเรียนนะคะ จะมีการมานมัสการพระพุทธรูปกันในทุกช่วงเช้านะคะ นี่นะคะ ก็ต้องสำรวมนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่
ครับผม
อืม ใช้ความ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ
ให้พี่เนยพาชัวร์นะครับ พาทัวร์ <laughs> ไม่ใช่พาชัวร์ อ่านี่นะผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่นะคะคือพระพุทธรูปค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนผู้หญิงจะไม่ค่อยเข้าไปนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม
เราก็จะมาไหว้นมัสการพระพุทธรูปกันทางด้านนี้ค่ะ
ครับผม มาเป็นหนึ่งทีโอเคไปกันต่อเลยครับพี่เนย
นี่จะเห็นว่าข้างพระพุทธรูปมีดอกบัวด้วยนะคะ
ใช่นะผมมีสระบัวแล้วก็มีดอกที่สวยงามแบบนี้นะผมอ่าแล้วเรามองจากมุมนี้นะผมเราก็จะเห็นโรงเรียนห้วยยอดประมาณนี้ครับนี่จะเป็นส่วนของป้อมยามนะฮะที่เราเดินมาเมื่อกี้แล้วเป็นทางเดินนะครับโอเคครับผมพี่เนยนำต่อเลยครับ
ใช่ ใช่ มาต่อเลยค่ะ จะเห็นว่าข้างๆพระพุทธรูปนะคะ จะมีอาคารอยู่จะเป็นอาคารของ
อาคารสิบเอ็ดนั่นเองครับ
อาคารสิบเอ็ดนะคะ โดยภายในอาคารสิบเอ็ดเนี่ยจะมีห้องเรียนหอนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วก็ปีที่สามอยู่ปะปนกันไปนะคะ แล้วก็ภายในอาคารเนี่ยจะมีหมวดกลุ่มสาระการเรียนรู้เทคโนโลยีอยู่ด้วยค่ะ
ครับผมหรือหมวดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวพวกเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกทีนะคะ
นอก ครับผมเอ้พี่เนยครับต่อไปที่สถานที่ที่สำคัญที่เราขาดไปไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะผม
อืมใช่
นี่เลยนะครับ
สถานที่นี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังอีกที่หนึ่งในโรงเรียนห้วยยอดเลยนะคะ
ใช่ครับผมเป็นสถานที่ที่นักเรียนชอบมาโดยเฉพาะตอนสอบนะครับจะเห็นว่าน้ำแดงเนี่ยเต็มโต๊ะสีแดงที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะทุกคน
ใช่ อาตงเคยมาถวายน้ำแดงไหมคะ
ครับผม ไม่เคยครับผมยังไม่เคยบนนะฮะแน่ใจครับจริงๆไม่เคยแก้บนด้วยไม่เคยบนนะฮะผมโอเค
แน่ใจใช่ไหมคะแน่ใจ ส่วนพี่เนยนะคะ สายมูนะคะ
<laughs> เรียบร้อยไปแล้ว
ทุกวันการสอบค่ะจะมีน้ำแดงมาถวาย
โอเคครับผมโอเคครับผมพี่เนยครับไหว้หนวดช้างไหว้ทวดช้างไปหนึ่งทีครับผมแบบนี้อ่างดงามนะครับ
จะเห็นว่านี่นะคะก็คือเป็นตัวแทนของทวดช้างก็จะมีรูปปั้นช้างองค์เล็กองค์ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ
ครับผมนี่
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์พอสมควรเลย บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะคะ
พี่เนยต่อไปเดี๋ยวจะเป็นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ยอดฮิตของนักเรียนโรงเรียนเราเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือลานหินนั่นเองนะครับผม
ใช่ ลานหินนี่ ตั้งแต่เราอยู่มต้นเรามาใช้บ่อยเนอะอาตง
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปชมสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ
การ
แล้วก็หลังลานหินนะผมจะเป็นส่วนของโรงจอดรถผู้ชายนะครับผมซึ่งโรงจอดรถของโรงเรียนเราจะมีสองแห่งครับผมนั่นก็คือฝั่งผู้ชายอยู่ข้างหน้าเรานี่เองแล้วก็ฝั่งผู้หญิงอยู่ตรงนู้นอาคารบางอยู่เดี๋ยวพี่เนยพาไปทัวร์นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือ
จะเห็นว่าเนี่ยลานหินนะคะ มีโต๊ะเป็นจำนวนมาก แล้วก็สถานที่คือร่มรื่นมาก จากการที่ทุกคนลองดูข้างบนนะคะ จะมีต้นไม้รายล้อมรอบอยู่นะคะทำให้บรรยากาศดีเหมาะกับการมานั่งอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะคะ
ครับผมยัง
เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับผมและ
ติดตามกันดูนะ
ครับและขอเสริมจากพี่เนยนิดนึงนะผมตรงที่ว่านอกจากจะเป็นสถานที่ที่ยอดนิยมแล้วนะผมยังเป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยงามอันดับต้นๆของ
ใช่
โรงเรียนเราเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสภาพแสงแบบไหนดูหน้าพี่เนยครับขาวผ่องอำพองไพกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคไปกันต่อเลยครับผม
จะบอกว่าเมมมาตรงใช้คุ้มมาก เพราะว่า
ใช้คุ้มมากนะครับ
ถ่ายรูปทีนึงเท่าไหร่อะตรงกี่รูป
<laughs> เป็นพันแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้รวมหนึ่งพันนะครับผมครั้งละหนึ่งพันนะครับผมโอ้โหตรงนี้แสงสวยมากเลยครับพี่เนย
<laughs> บอกเข้าไป ใช่ เน้นแกงกันเองนะคะช่วงนี้
ครับผมแกงกันเองนักเลงพอนะครับแฮ่
ใช่
ต่อไปนะผมฝั่งขวานะจะเป็นส่วนของอะไรครับพี่เนย
ฝั่งขวาก็จะมีที่พักเหมือนกันนะคะ จะเป็นที่พักสำหรับแยกออกมาจากลานหิน
ครับผม
เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นโซนกันนะคะ
และนอกจากที่พักแล้วนะผมเราก็จะมีอีกสถานที่หนึ่งนะผมที่เรียกได้ว่า สวยงามนะผมนั่นก็คือสระปลานั่นเองนะครับผมสระปลาสระปลานี่จะเป็นปลาอะไรครับพี่เนย
ปลาที่อ่อนน้อมที่สุดก็คือ
ปลาคร
เยั
บนะครับผมเออประมาณนี้นะครับผมนี่รอบ
้
รอบสระน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ผมมีต้นไม้นะครับผมเยอะแยะมากมาย
ใช่มากเสียง
นะครับผม แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่นักเรียนชอบมาถ่ายรูปกันเช่นกันนะครับ
ที่ ใช่ จะเห็นว่าตอนนี้มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ารถจากด้านนอกก็เสียงเข้ามาโรงเรียนไม่ได้ใช้ไมค์เนาะก็
ครับผม
ขอโทษนะ
ครับผม
ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
และนอกจากนี้นะผมนี่ศาลานะผมมีศาลาหลังใหม่ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆในปีนี้เลยนะพี่เนย
ใช่ ยังไม่ได้มานั่งเลยเพราะว่าปิดเทอม <laughs>
ยังไม่ได้นั่งเลยครับผมใช่ครับ
ใช่
ก็โอเคผมไปกันต่อเลย
ไปค่ะ
นะครับ
ทางนี้นะคะจะเป็นต้นไทร เด็กๆชอบมานั่งเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนเปิดเทอม
มันสวยมากเลยนะพี่เนย
ใช่ แล้วก็แต่ว่าการห้อยแบบนี้จะน้อยลงเพราะว่าโดนตัด <laughs> แต่ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ไม่ค่อยได้
ครับผม นี่แล้วก็มีที่นั่งลานหินด้วยนะครับ นี่ และลานกว้างๆนี่คืออะไรครับพี่เนย
นี่ ลานกว้างๆตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณที่จอดรถสำหรับการติดต่อของผู้ปกครองหรือว่าหน่วยงานต่างๆมาแวะเวียนกันอาคารนี้นะคะ
อื ม อย่างนี้นี่เองครับอาคารนี้ชื่อว่าอาคารอะไรครับ
อาคารนี้คืออาคารหนึ่งค่ะ โดยอาคารนี้นะคะ จะเป็นห้องศูนย์รวมการทำงานต่างๆ ของอาคารงานฝ่ายต่างๆของโรงเรียน
โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของอาคารหนึ่งนะครับผมเป็นส่วนของคุณครูนะครับผม อาจารย์ อาจารย์สมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์อาจารย์สมศักดิ์นิดนึงนะครับผม
ไม่เรานี่
<laughs>
อ๋อท่านประธานเนอะ
ครับผมก็ขอสัมภาษณ์ครูสมศักดิ์นิดนึงนะครับผมครูหมวดวิทยาศาสตร์นะครับผมว่ารู้สึกยังไงที่นักเรียนเรียนออนไลน์ในปีที่แล้วครับ
รู้สึก เด็ก ไม่ค่อยรับผิดชอบเท่าไหร่ถ้าเทียบกับใน
อ๋อ
onsite
ครับผม
onsite น่าจะได้ครูผู้สอนมันจะได้จี้ถึงคนดี อยากจะให้ onsite นั่นแหละ
ครับผม
นะครับ เพราะว่าคำว่านักเรียนก็มันต้องครบทั้งความรู้และคุณธรรม
อ่ นั่นเองนะครับผมนี่
เออมันต้องครบ นะครับ
นี่ก็คือความคิดเห็นของครูสมศักดิ์นะครับผมก็สุดท้ายนี้อยากมีฝากอะไรถึงนักเรียนรุ่นใหม่ไหมครับผม
ครับ อ๋อนักเรียนรุ่นใหม่
ที่จะเข้ามาในปีการศึกษาหน้านะครับผมเป็น
ก็คิดว่ารุ่นใหม่ปีการศึกษาหน้าน่าจะได้ onsite
ครับผมอ่า
อ่าน่าจะได้ onsite จะได้มี มีครบทุกอย่างทั้งความรู้และคุณธรรม
ครับผมโอเคขอบคุณครูสมศักดิ์มากครับขอบคุณครับไปกันต่อเลยครับพี่เนย
นะเออครับ
เดี๋ยวจะมา
<laughs> นี่นะผมบรรยากาศของอาคารหนึ่งคร่าวๆนะครับ นี่
นี่นะคะ เราอยู่ที่อาคารหนึ่งนะคะ โดยอาคารหนึ่งนะคะ จะมี งานฝ่ายต่างๆนะคะ เช่นทางด้านนี้นะคะ จะเป็นอาคารฝ่ายงานสถานที่นะคะ แล้วก็งานพยาบาลค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันครับ
ส่วน ใช่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
ครับผมนี่นะผมอาคารของห้องพยาบาลนะครับผม
นี่อนามัยโรงเรียนนะคะจะมีครูที่รับผิดชอบอยู่นะคะ
นี่นะผมงานอนามัยโรงเรียนนะครับ ครับผมนั่นก็คือครูน้ำหวานคนสวยของเรานั่นเองนะครับผมสวัสดีครับนี่จะเป็นคุณครูพยาบาลที่สวยที่สุดในโรงเรียนเรานะครับผมอ่า
เปิดเทอมนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> โอเคนี่ก็เป็นส่วนของงานอาคารสถานที่นะครับผม ก็จะมีครูเสมานะครับผมเป็นผู้รับผิดชอบดูแลนะครับผมก็ครับผม
นี่นะคะสำหรับการทำความสะอาดในช่วงของการเปิดเทอม onsite นะคะ สามารถมาเบิกขออุปกรณ์ได้ค่ะ
ครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับผมไปกันต่อเลยครับพี่เนย
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปทางด้านนี้ดีกว่านะคะ
ครับผม
ไปต่อยาวๆเลยเพราะว่าแล้วก็มีส่วนด้านบนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการเงินต่างๆนะคะของโรงเรียน
ครับผมเราขึ้นไปดูกันไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับผม
แต่ก็จะมาเชียร์เรียนไม่รู้ ขอโทษเพราะว่าพูดพูดเรียนพันนิดนึง
ครับผม
ไปค่ะตรงถือ
โอเคครับตอนอื่นเราก็ถอดรองเท้ากันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ เรียวมากเลยนะคะตอนนี้
<laughs> โอเคพี่เนยนำทัวร์เลยครับผม สวัสดีครับนี่ก็จะเป็นส่วนของท่านท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนห้วยยอดนะครับผมท่านผู้อำนวยการสมปองห่วงจริงสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ทำอะไรครับ
อ่านี้เรามาถ่ายรีวิวโรงเรียนให้เพื่อนๆรุ่นใหม่แล้วก็อ่าทุกๆคนได้รับชมกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมในปี
โอเคดีมาก
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่การถ่ายทอดสดนะคะ เป็นวิดีโอ
ครับครับเอาเลยครับเอาเลย
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เนยนำทัวร์เลยครับผม
เดี๋ยวเราจะต้องงดการใช้เสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้านบนจะเป็นการทำงานของฝ่ายผู้บริหารนะคะ
ครับผม แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ใช่เป็นห้องน้ำของครูนะคะ
ใช่ครับ แต่ผมก็แอบใช้อยู่บ่อยๆนะ
นี่นะคะ เราขึ้นมาอยู่ชั้นบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันดีกว่า เพราะว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องควบคุมนะคะ เช่นเวลามีงานต่างๆนะคะ จะมีการใช้เครื่องเสียงของห้องนี้นะคะโดยเปิดลงมาที่หน้าร่างเสาธงค่ะ
ครับผม นี่นะผมจะเป็นส่วนของห้องควบคุมนะผมหรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Control Room นั่นเองนะครับ นี่นะผมเรามาซูมกันดูกันแบบใกล้ๆกันเลยนี่นะครับผมประมาณนี้ครับผมไปกันต่อเลยครับพี่เนย
ถัดไปของห้องประชุมนะคะ เอ้ย ถัดไปของห้องควบคุมนะคะ จะเป็นห้องสำหรับที่คุณครูเขามาประชุมกันค่ะ
ครับผมพี่เนยพาทัวร์เลยครับ
อยู่ทางด้านนี้ มีครูอยู่นะคะ ไม่กล้าไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวน
โอเคครับผมงั้นเราก็ไปฝั่งขวากันเลยนะครับ
คุณครูเขา ฝั่งขวาเราเลยค่ะ
ครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของทำเนียบนะครับผมผู้บริหารโรงเรียนห้วยยอดอ่าคนที่ผ่านผ่านมานะครับผมตอนนี้จะเห็นว่ามี สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับผม
ใช่ตอนนี้นะคะ
ตั้งแต่ครับตั้งแต่
ผู้บริหารของโรงเรียนห้วยยอดก็คือผอ.สมพรสอนจริงค่ะ
ครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบันนะครับ
ใช่
โอเคพี่เนยนำทัวร์ต่อเลยครับผม
ทางด้านขวามือของเนยนะคะ จะเป็นห้องรถสุคนค่ะ ห้องรถสุคนเนี่ยจะทำพวกแบบแผนงานต่างๆนะคะ
ครับผม
ของคุณครูค่ะ
ครับผม
ถัดมานะคะเป็นห้องการเงินค่ะ ห้องนี้ยอดฮิตมากเพราะว่าใช้จ่ายค่าเทอมนะคะ
ใช่ครับผมใช้จ่ายค่าเทอมของทุกคนเลยนะครับ
ทุกคนสามารถมาติดต่อห้องนี้ได้เลยค่ะการเงินในการ
ครับ
จ่ายค่าเทอม
ครับ โอเคห้องต่อไปเลยครับพี่เนย เนยไหวไหม
ไปนะคะเป็นห้องบริหารฝ่ายการเงินค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปแล้วเราจะถ่ายซูมกันไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเกินไปนะคะ
ได้ครับ ครับผม
แล้วก็ทางด้านริมสุดจะเป็นห้องพัสดุค่ะ
โอเคครับผม
แล้วก็ ทางด้านในสุดจะเป็นห้องของผู้อำนวยการนะคะ
อย่างนี้นี่เองครับผมโอเคเราไปดูอาคารหนึ่งชั้นชั้นล่างฝั่งขวามือกันดีกว่าครับพี่เนย
ได้เลยค่ะ
ครับผม
มีทริคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการขึ้นลงบันได จะเห็นว่าเมื่อกี้เนยขึ้นบันไดทางขวามือนะคะ แล้วก็จะให้คนลงบันไดทาง ขวามือในการลงขวามือในการขึ้นแบบนี้นะคะเพราะว่า
ครับผมเน้นขวาไว้ก่อนนะครับ
ถ้าสมมุติว่าทุกคนเดินมาแบบนี้ อยู่ด้านล่างขึ้นซ้าย พอขึ้นด้านบนขึ้นซ้ายมันจะชนกันนะคะ ก็เลย ให้เรียนมาแบบนี้
ครับผม แฮ่ <laughs> โอเคไปกันต่อเลยครับ โอเคถัดไปจะเป็นส่วนของห้องประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนห้วยยอดนะครับผม
นี่นะคะเป็นงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนห้วยยอดค่ะ โดยจะมีคุณครูนะคะ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆของโรงเรียนผ่านทางเพจนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจโรงเรียนห้วยยอดไว้ด้วยนะคะไว้สำหรับ
อ่าตอนนี้หนึ่งหมื่นผู้ติดตามแล้วนะครับ
ติดตามข่าวสารต่างๆ ใช่ค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามเยอะมาก
ครับผมเราเข้าไปส่องกันสักนิดสักหน่อยดีกว่านะครับแตน ขออนุญาตครับไม่มีใครอยู่อ่านี่นะผมประมาณนี้ครับผม มันจะรกๆหน่อย <laughs> โอเคต่อไปสวัสดีคุณครูสุทธิพรครับผม
เดี๋ยวค่อยตัดออกค่อยตัดออก
สวัสดีครับผม
คุณครูหมวดสังคมนะครับผมของโรงเรียนห้วยยอดนะครับผมอ่าขอสัมภาษณ์นิดนึงครับครูครูมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการที่นักเรียนจะเรียนออนไลน์ต่อไปครับผม
ครับ ก็ถ้าออนไลน์ก็ ผลที่ไอ้ก็ ปีที่แล้วก็รู้อยู่ว่าการเรียนออนไลน์มันไม่ได้ เอ่ออะไรเรียกไม่ได้ผล นะครับสำหรับนักเรียน
ครับผม
ซึ่ง ทำให้นักเรียนขาด อะไรหลายอย่างการทำงานกลุ่มการ ทำงานกับเพื่อนทักษะชีวิตอะไรมันไม่มี
ครับผม
นะครับ อ่า ฉะนั้นถ้าได้ผลจริงๆก็ต้องมา onsite ที่โรงเรียน
โอเคครับผม ขอบคุณครูสุทธิพรครับ
นะครับก็ครับผม
ไปกันต่อเลยครับพี่เนย
เมื่อกี้นะคะ คือคุณครูสุทธิพร โดยคุณครูสุทธิพรเนี่ย ตอนที่พวกเราอยู่ระดับชั้นม สี่ ก็เป็นครูที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าระดับนะคะ ของชั้นม
ใช่ครับ
สี่ เดี๋ยวทางด้านนี้นะคะ เป็นห้องเกี่ยวกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ก็คือแตกย่อยมาจากห้องงานฝ่ายกิจการนักเรียนนะคะ
ครับผม ก็
ครอบคลุมหมดเลย
<laughs> ใช่เลยครับ ต่อไปนะผมจะเป็นห้องที่เรียกว่า
ใช่
ห้องเย็น ห้องเชือด ห้องดับจิตแหมเราเล่นนะครับผม
อย่า
ห้องปกครองนั่นเองครับ
อย่าหาเข้ามานะทุกคน
พยายามอย่าเข้านะครับ
นี่
เราไปส่องห้องปกครองโรงเรียนเราสักหน่อยนะฮะ แต่แตนสวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่นะฮะผม <laughs> โอเคครับผมต่อเลยนะฮะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทรงผมนักเรียนของโรงเรียนเรานะผมนี่จะเห็นว่านักเรียน
นี่ขออวดสักหน่อยนี่คือเพื่อน
<laughs> นี่คือเพื่อนของเราเองนะผมชื่อว่านายหนุนนะฮะ
นี่
นี่นะผมนักเรียนนักเรียนชายมปลายเราก็จะไว้ทรงผมกันประมาณนี้นะครับผมรองทรงสูงนั่นเองนะฮะ
แต่ตอนนี้นะคะ เรื่องทรงผมเนี่ยมีการแบบ หย่อนๆกันแล้วก็คือแบบสามารถมัดผม ไว้ผมยาวได้ แต่ว่าต้องมัดผมให้เรียบร้อยนะคะ เช่นต้องมีโบแบบนี้ด้วย
ครับนี่คือเป็นโบของโรงเรียนเรานะครับสีแดงแบบนี้นะครับผมอ่านี่นะผมส่งนักเรียนหญิงมปลายนี่ก็เป็นเพื่อนของผมนะครับชื่อว่าฟิล์มนั่นเองนะครับผมนี่ยินดีด้วยนี่เป็นส่วนของนักเรียนมต้นนะครับ
นึกว่าโบหาย ใช่ นี่ ใช่เลย สามารถไว้ผมยาวได้แล้วนะคะ
ครับผมแล้วก็ผูกโบด้วยนะฮะ โอเคส่วนต่อไปก็จะเป็นของงานบริหารทั่วไปนะครับผมซึ่งเราจะไม่เจาะลึกเท่าไหร่นะครับผมโอเคไปกันต่อเลยครับพี่เนยอาคารหนึ่งเสร็จสิ้นนะฮะ
จะเห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีระบบการดูแลนักเรียนครอบคลุมมากเลยนะคะ เพราะว่า มีคุณครูหลายท่านหลายหน้าที่ แล้วก็ เชื่อในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนได้เลย เพราะว่ามันครอบคลุมมากจริงๆใช่ไหมคะพี่ตรง
ใช่ครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ
โอเคครับขอใส่รองเท้าสักครู่นะฮะ ก็ตอนนี้นะผมเราได้ออกจากอาคารหนึ่งเรียบร้อยใส่รองเท้าเสร็จแล้วนะผมไปดูอาคารต่อไปแล้วก็สถานที่ต่อไปกันเลยครับผม เชื่อเหลือเกินนะผมว่าสถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปนั้นทุกคนชอบแน่นอนนะผมไปกันเลย
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะพี่ตรง
ร่มรื่นแน่นอนครับเพราะมันช่วงปิดเทอมนะครับผมอ่า
ใช่ นี่ทางด้านขวามือของพี่ตรงเนี่ยจะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยใช่ไหม ตำนาน
เป็นต้นที่ชนแล้วเจ็บนะผมต้นเข็มครับเฮ้แปลกนะ
เฮ้ ถามข้าม <laughs> จะบอกว่าตรงนี้คือตำนานต้นไม้กินคนของนักเรียนนะคะ
<laughs> ใช่ครับถ้านึกไม่ออกเป็นยังไงนะผมลองถามเพื่อนๆดูนะครับผมอ่า
จะบอกว่าตอนนี้ก็คือตัดจนเตียนหมดแล้ว
จนมันกินเราไม่ได้แล้วนะผม
ใช่มันกินไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรสวัสดีครับ
นี่พี่ตรงแนะนำสถานที่หน่อย ทางด้านซ้ายมือของพี่ตรงคือ
Red and White ผมว่าจะไปเปิดข้างหน้าแต่ไม่เป็นไรพี่พี่เนยเปิดตรงนี้ก็ได้นะผมนี่ก็คือร้าน
มีไว้สำหรับ ใช่
อ่าเรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่นะผมของโรงเรียนห้วยยอดเรานะผมพาพี่เนยไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมไป
ได้เลยค่ะ ไปกันเลย
แล้วก็ฝั่งขวามือนะผมจะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าใหม่สำหรับโรงเรียนห้วยยอดเราทุกคนเลยนะผมนั่นก็คือศาลาสีขาวนั่นเองผมขอเรียกแบบนี้นะผมเพราะผมไม่รู้ชื่อจริงของมันนะ <laughs> ก็โอเคนะผมเราจะข้ามไปดู Red and White กันก่อนเลยนะครับผม ก็ร้าน Red and White ของเรานะผมก็จะมีขายตั้งแต่หลากหลายเมนูเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นชาเย็นชาร้อนชามะนาวชาส้มโอชาแตงโมฟักไทยแตงโมชาโยโหฮิวมีหมดเลยนะผมโอวัลตินชาดำเย็นนมสดโอวัลตินชามะนาวโกโก้กีวีสมูทตี้แอปเปิลสมูทตี้ orange สมูทตี้มีมันทุกสมูทตี้เลยนะผมเรียกได้ว่าถ้าใครชอบน้ำนะผมก็เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้นะผมก็ไปดูกันต่อเลยครับพี่เนย
มีทุกเมนูเลย
ไป
เป็น ที่ยอดฮิตของพวกเราในการมาพักเที่ยงใช่ไหมตรง
ใช่แล้วครับผมมากันทุกเที่ยงเลยนะผม
<laughs>
ไม่ได้มานั่งทำอะไรนะผมมานั่งชิลอ่า
ใช่ ค่ะ
โอเคครับพี่เนยส่วนต่อไปของโรงเรียนเรานะผมก็จะเป็นส่วนของบอร์ดกลางนั่นเองนะผมจะเป็นที่ที่อ่า มีข่าวสารมากมายนะผมมาติดเอาไว้นะผมอันนี้จะเป็นส่วนของวันพ่อแห่งชาตินะผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อใบรายชื่อนะผมติดบอร์ดสนามสอบเอ๊นี่สนามสอบอะไรวะโอเน็ตนั่นเองนะผมโอเน็ตของโรงเรียนห้วยยอดนะผม ก็โรงเรียนเราก็เป็นสถานที่ที่เอาไปใช้สอบด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่างานประกวดศิลปะหัตถกรรมนะผมของโรงเรียนเรานะผมประมาณนี้
ปกติถ้าโรงเรียนเปิดเนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลยนะพี่ตรง
นี่นะครับ ใช่ครับมีแบบเต็มไปหมดเลยนะผมแต่พอมีโควิดขึ้นมากีฬาสีก็หายไปเลยนะผมจนลืมไปแล้วว่าเคยมีกีฬาสีนะฮะ
ใช่ ใช่ พวกเราได้กีฬาสีกี่ปีนะ
สามปีฮะ
สามปีพอดี
ก็คือมหนึ่งมสองมสามนะผมแต่พอโควิดมาก็มสี่มห้านะผม ไม่ได้จัดเลยเศร้านะครับผมไม่เป็นไรนะผมเราหวังว่าเลิกปหกมหกนะผมมัธยมปีสุดท้ายของพวกเราจะได้จัดนะผม
อืม ค่ะ
แต่ว่า นั่นนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผม
ตาม
เฮ้ยเศร้าทำไมเนี่ย โอเคนะผมหายเศร้าแล้วเรามาเป่ากันต่อนะผมนั่นคือตรงนี้จะเป็นส่วนของอาคารหกนะครับผมอาคารหกก็จะเป็นร้านน้ำพอเพียงนะผมซึ่งร้านน้ำพอเพียงก็คือร้านน้ำนะผมที่จะจำหน่ายนะผมน้ำเย็นชื่นใจให้แก่นักเรียนโรงเรียนเรานะผมไปดูกันใกล้ๆเลยครับพี่เนย
เดี๋ยวเราจะมาดูพี่ตรงกันนะคะ ว่าพี่ตรงทำอะไรอยู่ พี่ตรงทำอะไรอยู่คะ
ครับ คิดถึงครับคิดถึงร้านน้ำพอเพียงถามว่าทำไม มีน้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยน้ำส้มแตงโมชาเย็นชาเย็นนมเย็นชาเขียวแมงลักสตรอเบอรี่นะผมเป็นน้ำที่คิดถึงมากถามว่าทำไม ราคาก็ถูกนะผมอิ่มก็อิ่มเย็นสดชื่นสบายใจนะผม
เหนื่อยเฉย
นอกจากนั้นนะผมร้านน้ำพอเพียงก็จะมีซาลาเปานะผมให้กินนะผมแก้หิวได้ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเที่ยงนะผมรีบมาให้ไวนะผมมันหมดเร็วมากนะครับผม แม่กำลังเพลินเลยใช่ไหมล่ะแต่โทษทีนะผมเวลาวันนี้เขาหมดวันเวลาวันนี้เขาหมดแล้วขอติดตามต่อ วันหน้าวันอื่นรอได้ไหม ได้เนาะโอเคแล้วเจอกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการรีวิวครั้งต่อไป มีหลายๆรอบแน่นอนนะครับผมก็วันนี้พี่เนยครับฝากลาหน่อยครับผม
ก็พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดมุมมองประสบการณ์ใหม่ แล้วก็สำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม หนึ่งแล้วก็ม สี่นะคะ ก็พวกเรานะคะสองคนตรงกับเนยเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะเอาพี่ตรงให้กำลังใจน้องหน่อย
ครับผม เป็นกำลังใจให้นะผมเรารอกันอยู่นะผมหวังว่าเราจะมาเป็นครอบครัวขาวแดงด้วยกันนะครับผมสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ในช่วงโควิดนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับผมเหมือนสสมากเลยตอนนี้ว่าจะหาเสียงไม่ใช่นะครับ